สวัสดีครับส่องพระใหม่กับ Nek แฟนพระนะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับพระเหรียญเมตตานะครับของหลวงปู่แสงจันทวังโสนะครับ วัดโพชัยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับ มาติดตามกันครับ ซึ่งรายการนี้นะครับเป็นรายการจองนะครับที่ผมได้มานะครับ ผมได้มาเพียงแค่2เนื้อเองนะครับ เป็นรายการที่5แล้วก็รายการที่10นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูอย่างละ2เนื้อนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างอยู่ทั้งหมดด้วยกันอยู่16รายการด้วยกันนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ ก็คือผมได้มา2เนื้อนะครับ ได้รายการที่5แล้วก็รายการที่10เท่านั้นเองนะครับ ที่ผมจองมาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายการที่5กันก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งรายการที่5เนี่ยนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ซึ่งมีรายการลุ้นหน้ากากเงินด้วยนะครับ29องค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญนี้จะได้รายการลุ้นหรือเปล่านะครับ มีลุ้นหน้ากากเงิน29องค์เท่านั้นนะครับ หน้าไม่มีหน้ากากเงินไม่ได้นะครับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ซึ่งเนื้อนวโลหะนะครับ รายการที่5สร้างเพียง299เหรียญเท่านั้นนะครับ หลวงปู่แสงจันทวังโสนะครับ เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ แห่งภาคอีสานนะครับ จังหวัดนครพนม เดี๋ยวมาดูเนื้อหานะครับ ด้านหน้ากันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับ เดี๋ยวผมหยิบกล้องนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูกันใกล้ๆนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ การแกะพิมพ์นะครับ นี่จะเป็นใบหน้าหลวงปู่นะครับ รอยหน้าผากนะครับ ริ้วรอยนะครับ บริเวณขอบตาทั้งสองข้างนะครับ เป็นหนึ่งเหรียญนะครับของหลวงปู่แสงนะครับ ที่ทำออกมาได้สวยนะครับ รุ่นเมตตานะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ดมะนะครับ ถัดมาเป็นโค้ดพชวนะครับ เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นโค้ดพชวนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังข้างบนนี้จะเขียนเป็นเมตตานะครับ ถัดลงมานี้จะเป็นยันนะครับ เป็นยันตรีนิสิงเหนะครับ จะเขียนเป็นหลวงปู่แสงนะครับ จันทวังโส วัดโพชัยนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ พ.ศ. 2562นะครับ อายุ108ปีนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นโค้ดเหรียญนะครับ ต่อโค้ดเหรียญนะครับ รายการที่5นะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับสร้างน้อยด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับทั้งหมดนี้อยู่ประมาณ 9,000 เหรียญนะครับบวกลบอยู่ประมาณนี้นะครับ 9,000 เหรียญนะครับทุกรายการนะครับรุ่นนี้มีทั้งหมด16รายการด้วยกันนะครับผมเอามาในราคาจองรายการที่5เนี่ยนะครับเหรียญละ600 บาทนะครับนี้จะเป็นขอบนะขอบเหรียญนะครับ จะเป็นเส้นๆนะครับเหมือนรอยเลื่อยนะครับเหมือนรอยตะไบนะครับ จากการปั๊มนะครับปั๊มเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดู รายการที่5นะครับ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจองมาได้แค่2เนื้อนะครับเป็นรายการที่5และรายการที่10นะครับรายการที่5นะครับเนื้อนวะมีรายการเป็นรายการลุ้นหน้ากากเงินด้วยนะครับ29องค์นะ เดี๋ยวดูเหรียญนี้นะครับเป็นรายการลุ้นเนื้อหน้ากาก เงินหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับไม่ใช่นะครับไม่โดนนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับโค้ดมะนะครับก็จะต่อโค้ดพชวนะครับที่สังกตินะครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันหมดนะครับ เนื้อนวะนะครับโลหะนี่จะออกพาย ทองนะครับออกสีทองทองนะครับถ้าเหรียญจริงนี่สวยมากนะครับจะออกสีแบบ เป็นพลายทองนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการที่10นะครับ รายการที่10นี้ผมจองมาได้10องค์ด้วยกันนะครับ10เหรียญด้วยกันนะครับรายการที่10นะครับ ซึ่งรายการที่10นี่เป็น เนื้อ ทองแดงมันปูนะครับ ก็มีรายการลุ้นเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ ก็จะมีรายการลุ้นจีวรนะครับ108องค์ ลุ้นหน้ากากทองทิพย์108องค์นะครับแล้วก็ลุ้น ต่อ9รอบอยู่108องค์นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้กันนะครับว่าจะได้รายการลุ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะครับ ด้านหลังมีตอกมี โค้ด9หรือเปล่าไม่มีนะครับเป็นรายการธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าก็จะ เป็นโค้ดนะนะครับ สังกติก็ตอกโค้ดพชวนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับทำออกมาได้สวยเลยนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับเหรียญเมตตานะครับถัดลงมาก็จะเป็นยันนะครับตีนิสิงเหนะครับพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับเดี๋ยวมาดู เหรียญสุดท้ายนะครับ รายการที่10นะครับ นี่ผมแกะหรือยัง อันนี้แกะแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายการที่10นะครับ แต่ว่าไม่ธรรมดานะครับ รายการที่10ที่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะอะไรครับเป็นลุ้นนะครับ ลุ้นหน้ากากทองทิพย์นะครับ108องค์เท่านั้นนะครับ เนื้อนี้นะครับ เนื้อนี้สร้างอยู่ที่เนื้อทองแดงมันปูเนี่ยนะครับ สร้างอยู่ที่ 3,999 องค์นะครับ มีลุ้นหน้ากากทองทิพย์เพียงแค่108องค์เท่านั้นนะครับ ซึ่ง1ใน108ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ อยู่กับผมนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ โคตรนะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องกล้องอีกครั้งนะครับ ดูความสวยของเหรียญกันนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ การแกะริ้วรอยนะครับ ริ้วลายของเหรียญนะครับ ถ้าใครที่จะปลอมนี่ หมดโอกาสปลอมนะครับ จะมาแกะได้เหมือน ของต้นฉบับนี่ คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่รายการนี้ไม่มีต่อโค้ดตรงสังกตินะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อธรรมดานี่จะต่อโค้ดอ๋อต่อโค้ดตรงนี้ครับ เป็นโค้ดสอเสือนะครับ นี่มาดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงจันทวังโสไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างน้อยและก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใครมีโอกาสนะครับ ได้เจอนะครับ สามารถจับจองก็เก็บไว้นะครับ สร้างประมาณ 9,000 เหรียญนะครับ ทุกรายการนะครับ บวกลบประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับส่องพระใหม่กับ Next Fan พระนะครับ ซึ่งการรีวิวพระเครื่องนะครับส่องพระใหม่เนี่ยนะครับ ผมมีคลิป ไว้นะครับ หลายคลิปด้วยกันนะครับ ที่รีวิวพระนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ มีหลายเกจิหลายรุ่นด้วยกันนะครับ ที่ผมเอามารีวิวนำเสนอนะครับ คลิปต่อไปรุ่นต่อไปมีของเกจิท่านไหนนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ผมจะเอามารีวิวนำเสนอนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ